พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ วัดหมื่นระงับรังสรรค์นะครับ หรือหมื่นส้องนะครับอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นพระที่สร้างพ.ศ. 2506 นะครับ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสะสมและน่าบูชามากๆเลยนะครับ เนื่องจากเป็นพระที่เกจิสายวัดเขาอ้อนะครับ และก็สายนครศรีธรรมราชนะครับ มาร่วมปลุกเสกกันเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มวลสารเนี่ยใกล้เคียงกับหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะครับ ก็คือวัดช้างให้ พ.ศ. 2497 มากๆเลยนะครับ อาจารย์เทมมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าสะสมและน่าบูชาจริงๆนะครับ โอเคนะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์พระรอดนะครับ ซึ่งพิมพ์พระนี่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่พิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับพระหลวงปู่ทวดวัดหมื่นระงับรังสรรค์พิมพ์พระรอดนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เรามาชมพระองค์นี้กันนะครับ พระหลวงปู่ทวดวัดหมื่นระงับรังสรรค์นะครับ หรือหมื่นส้องนะครับ พิมพ์พระรอดองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ากดติดคมชัดและพิจารณาง่ายจริงๆนะครับ โดยเฉพาะบวนะครับ ถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลย มีความคมนะครับ ลักษณะมวลสารหรือว่านเนี่ยพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ จะขึ้นไข่แบบบางๆนะครับ มวลสารผมว่าเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่มวลสารใกล้เคียงกับหลวงปู่ทวดรุ่นแรกหรือว่าน 2497 มากที่สุดอีกองค์หนึ่งเลยนะครับ องค์นี้ถือว่าได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมและพิจารณาง่ายจริงๆนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระอีกองค์นะครับที่สวยมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ